ก็สวีดาสวัสดีกันด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
ก็อยู่กับผมบอส เอ้ยไม่ใช่ปังบอส gamer ทีวีนะครับ
เกบอสฟังบอสเกมเมอร์ทีวีนะครับ
ก็ผมเป็น Slender Man นะครับ ตอนนี้ผมแต่งแต่ว่าไม่สวยอะครับ ทำผิดพลาดครั้งใหญ่มากครับ ก็คือคุณบอสอยู่ไหน
ผมอยู่นี่ครับ
พิมพ์ปอดชัดๆ
ก็ ที่เพื่อนๆที่ผมอยู่โรงเรียนวานอนนะครับก็ขอกดติดตามผมด้วยนะครับ โอเค
หรือไม่ถ้าใครดูอยู่ก็
กดไลค์
กดแชร์กด
กด subscribe เอ้ย subscribe นะครับ
ถูกแล้วเฟยอ้อมาตกหลุม
โอเค เอาคุณปังครับมานอนกัน ก็ผมก็หามา
เดี๋ยวให้มากินข้าวก่อน
หาชุดเกราะเหล็ก แต่ผมอยากทำไอ้เนี่ยชุดเกราะ diamond ก่อนเพราะว่าไอ้ชุดเกราะพวกนั้นผมก็มีชุดเกราะเหล็กแล้วมันก็ทนทานอยู่ก็เอาแค่ชุดเกราะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึง
ม้านะครับ
เอาอยู่ไหนวะ
จุ๊บ คุณบัง
ทอดหายอันนี้ไง ว่าแล้วมัน
ตัดคลิปนะตัดคลิปนะแป๊บนึงนะมีแขกรับเชิญ ก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับก็มีแขกรับเชิญคนใหม่มาก็คือ
ก็ หลังจาก หมาพล
หมาซอมบี้จะกัดกูอะ
พี่พลนะครับอยู่ป.6
นะครับตอนนี้อยู่ข้างล่างนี่ครับ หมาพล
แล้วก็โป้ยโคงโป้ยโคงแล้วก็ยักแมมยักแมม
อย่ามายักแมมยักแมม งงครับ
ถ้าพูดคำหยาบก็ขออภัยโทษให้ผมด้วยนะคะมันเผลอ
อภัยโทษนะ
พูดขยับได้ใช่ไหม
จริง
ทุกคนครับ ถ้าใครหยุดนะครับ เข้าพรรษาก็บอกผมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ
แล้วก็โป้ยโคงโป้ยโคง
ว่าคง ยักแมมยักแมม
อีกนานเปล่าวะ
ภา
คุยอะ
ษาเด็กล็อกของเราใช่ไหม
สมาคม
ทางออกอยู่ไหน
ใครชอบชาวล็อกก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
What the fuck บอสมากูใกล้ตาย
เร็วเจ้าโนเคียวมาคุเร่อยู่ไหนกันวะ
กลัวต้องถาม
เย็ดเป็ด skill จะหมดแล้ว ulti จะหมดแล้ว3 2 1
เหี้ยอะไรสัส มึงโปอ่ะ
โอ้ยมึงอย่าเล่นโปรดิวะ
กูไม่ได้โป
เหี้ยแล้วมึงมีดาบไดมอนด์
มันชักจะโกงไปแล้วนะ
กูเสกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้
กูไม่ได้ตีนะแมงมุมตีไอ้เหี้ย
ย โพนกูอยู่ข้างหลังมึงอะ
ใส่ทำไมอ่ะ
มึงไม่หันมองเพื่อนมึงเลย
ริวเจโนเควาคุเร่
มึงอยู่นิ่งๆทำไมวะ
ตู้ดำสิกะห้ามยายตู้ดำสิกะห้ามยายตู้ดำสิกะห้ามยาย
บุ้ง ว้า
What the fuck แมงมุมพายุมหลังคาแมวเดินมากูชักจะตายนี่
เอ้า พี่พลตายได้ไง
โดน skeleton แดก
skeleton โอ้โห
โอเคเก็บดาบไดมอนด์แม่ง
เห็น
โอ้ยเหี้ยยิงม้ากูเหรอมึงยิงม้ากูเหรอ
มา ซอมบี้มาซอมบี้ จะไปช่วย
ยิงม้าผมนะถ้ามีคำหยาบก็ขอ
นี่ ชิงคือฮีโร่ตัว
แล้วก็โป้ยโค้งโป้ยโคม
ยักแมมยักแมม
จริง
กินอาหาร
ไปเดิน
เฮ้ยวัดดี
ว่าไงสายย่อ
มาใกล้ตายแล้วบอสช่วยมาเคลียร์แมงมุมหน่อย
มึงก็มาหากูสิ
มันกินอาหารอยู่
โอ้ฟอง เอ้ยแมงมุมเดี๋ยวกูให้อาหารมึง
ไม่ต้อง
ไอ้มึงมีแล้ว
ก้า
ไอ้แมงมุม
มันยากหายไปไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้
กูไปช่วยนะเอาอยู่แล้วไม่บัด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 
บอสพี่เก็บดาบแล้วมันไว้ในหีบเต็มเลยนะ
โอ้
นี่ โอ้ย หมาไตไก่ตายเนี่ยอู้
พระไตรปิฎกพระตกบันได
เออ
เอ้า
วัดอะไร
ไอ้ปังไปเก็บหมาตาย หมาผมไม่ตายครับพวกผมดูแลหมาอย่างรวดเร็ว
จะฆ่ามึง
ไอ้เหี้ย
นอนดิ
โอเค
กูต้องลงข้างล่างอีกแล้ว
รีบนอนดิง่วงละ
ครับ
พัดไตบิดกพัดตกใน
เท้าไตปิฎกพระตกบันไดนะครับ ถ้าผม
เราก็ยักมันยักมัน
ใครอยู่โรงเรียนแล้วก็คอมเมนต์บอกที่ใต้ล่างครับ
แล้วแต่จะชอบหรือไม่ชอบจะบอกหรือไม่บอก
ก็เรื่องของ
คุณ
แล้ว
กูอยู่พานทองสภา
เฮ้ยเร็วๆดิง่วงนอนหมดแล้วนะเว้ย
มึงเป็นนักเลงครับ
เออ
บอสจบป .6 ไปต่อไหน
ไปต่อไหน
ไป หนูไม่อยากไปต่อ
เขาไปต่อ
มันแบบมันกัดมันเดี๋ยวมันต่อย
กวนส้นตีน มึงจบป .6 มึงจะไปเรียนที่ไหน
เรียนที่พันทอง เอ้ย
พนัส
จบป .6 ใช่ไหม
อืม
เอ้า
เขาไปโรงเรียน
นอมนะ
เขาประจำ เขาไปประจ
จบม.3 ก็ไปเรียนเทคนะคะ
ำไม่ไปอยู่บ้าน
เพื่อนๆที่อยากไปเรียน
กูจะไป
โอ้เจอฐานจอ
อยากไปเรียน Facebook เอ้ยไม่ใช่
ไป
เดี๋ยวไปเรียนเฟซบุ๊ก
ไปต้นสนจบม .3 ไปต่อ
ใครอยากไปปลูกต้นสนนะก็ไปได้นะครับ
แล้วแต่ที่จะไป
ใครอยู่พันทองสภาก็
ตัวเหี้ยอะไรวะจัดการเอาวาร์ปหายไปไหนมันวาร์ปได้ด้วย
ใครอยู่ เฮ้ย
หรือว่านั่นไงมันเป็น Enderman ฉบับย่อนี่วะชื่อว่าอะไรวะ
สายย่อใช่ไหมมันเป็นสายย่อ
โพนี่เหรอ
โทนี่สตาร์ครับ
โพนี่ โพนี่จีเจ๊ก
ไก่ยากจังวะ
ตัวอะไร
เจอตัน
มอยเกาะเกาะ เอาบอสหาย
อยู่ไหนเนี่ยมา
เมื่อไหร่จะเจอมา
ก็เปลี่ยนจุดเกาะ เกาะเวลหนึ่ง นะครับ
โอ้โหธนูยังคาอยู่เลย ใครตีวะ
ใครตีเลยวะ
ใครตีเขาวะ
อีโพหนูรู้แหละ
อ่ะกูอยู่ตรงนี้
ก็จริงอยู่ ไอพวกมันไปตั้งนานแล้วอ้า What the skeleton จะฆ่าจะฆ่า
ไอ้เหี้ย ตายแล้ว
กินอาหารแป๊บ
กินมากินมา ตีแมงนั่งดี
โอ้ยกำลังกินขนมมาก็โอ้โห skeleton เอ๊ะน่าสนใจ
สวัสดีวันปีใหม่
เอาไปยืยเอาไปยืย
ก็ใครดูบาสุก้าทีวีนะครับก็ไปกดไลค์เขาด้วยนะครับ ARM TV นะครับ ใครดูก็บอกว่าเขาให้เขาไปติดตามช่องผม
ถ้าไม่เจอก็ให้เขียนคำว่า ARM TV นะครับง่ายกว่า
ก็คือก็ตัว A แล้วก็ R เว้นแล้วก็ R A M เอ้ยเอา
เดี๋ยวไม่ใช่คอมเมนต์มา กูรู้นะ
A R M
ว่าอาร์มเขียนยังไง
เว้นทีวีนะ อาจจะเขาโป้ยคงโป้ยคงเหรอยักษ์แมม
เอาโป้ยคงแล้วโป้ยคง
ไอโฟนทำแล้วหน่อยดิมึงแดกยาอะไรมึงอะ
ฮะ
กูเห็นมีอะไรอยู่บนตัว
ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ
สบีดัด
ก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ
ก็ กูอยู่ไหนวะ
โอ้อยู่นี่มึงเหรอครับ
อยู่ว่ากูอ้ายผีปอบตกเจอคนว่าจะฟาด
ตอนนี้เราจะมาต่อยเอ้ยเดี๋ยวก่อนปังเดี๋ยวก่อนปัง
นี่ เลือดกูเหลือน้อยเลยตบกูไว้ตายซะ
เดี๋ยวก่อน
กูบอกให้ตบกูไว้ตาย
ก็วันนี้
บอกว่า
เราจะมาต่อยมวยกันเดี๋ยวผมตบไอ้เหี้ยปังตายก่อนนะ
โอ้โหเฮียเลยเนี่ยกูเฮียเลยใครวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจนอนแค่ว่าคือ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
เจมาคีประตูดำมึง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ก็เริ่มแม่งเลยครับผม
ปังกู ตีมึงหนึ่งทีอะ
นี่ครับนี่ครับลุมพี่พลก่อนเลยนะครับ
แม่งใช้
ลุม
skin นี่อะไรมึงเนี่ยไม่มันไม่ได้สาระเลย
นี่ครับ ต่อยปังไปนู่นนะครับ
What the fuck ส่งไปสวรรค์แทนเลยไหม
ใช่ครับ
โอ้สอบเล่นในน้ำแม่งไปเลยดีกว่าไหมโอ้โห
ก็ถ้าเราเปลี่ยนเรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับ
ไอ้ดังฟ้าเศร้าเศร้าสวรรค์เอ้ย
ใครวะ
โตเกียวกูเอ้ยทำไม skin นี่มันวิ่งเร็วขึ้นวะ
จึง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 
เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม
เห็นอยู่ เห็นว่ามึงกำลังจะตีกูแล้วกูก็ตีมึงแล้วจากนั้นกูก็ใกล้ตายแล้วจากนั้นกูก็ตายแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงอยู่นิ่งๆกูมองไม่เห็น
พูดมาก พูดมากว่ะ
พูดบอกว่ะ เดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งกูเป็นคนถ่ายกูแพ้แล้วกูบอกกูแพ้แล้วไงกูพูดมากว่ะ
โอเคไอ้ปังแพ้แล้วเหลือพี่คนนะ
โอ้ กูก็มาตีตามชีวิตมึง
เฮ้ยหันจอมาหาเขา
ก็หันอยู่
ก็โตเกียวกูสู้กับ
สู้กับบัก
ตัวอะไร
เกนจิ
บอส
สู้
เกนจ่านะครับไม่ใช่เกนจิแม่งชอบพูดผิด
เกนจิ อุ้ย
เฮ้เลย The Flap Evil Fool
ไปโทษ ครับกรรมการ
แป๊บนึง
อันหนึ่งกูออกก่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ตีแม่งครับ
เอ้ยปิดขังให้พ้นเงอะเงอะเงอะ
<laughs> ตบงานทำไม
กูทำอะไรไปเนี่ย
อย่าตบปังนะ
กูทำอะไรเนี่ยทำอะไรผิดอะโอ้วางพอดีเลย
อันนี้ก็พี่พลเขาหลบเขากากครับ
กูจะขึ้นยังไง
ไม่ต้องเกินแล้วมึงอะ อยู่อย่างนั้นไปอะ
โอ้คงโปยคงอย่ามายักแมมยักแมมสู้แม่งสู้แม่งครับสู้แม่งอย่างเงี้ยสู้แม่งครับตบก็ไม่สนนะตบไม่ก็ไม่สนนะตบก็ไม่สนตบก็ไม่สน
โอ้ตอนนี้นะครับมันเป็น
นิวเจนอนแค่ว่า
แผนลับโอ้โหใครตายครับ
ไอ้สัตว์กูออกเฉยเลย
คุณพลตายนะครับ
กูหลุดอ้าย
ซีบอสชนะนะครับซีบอสชนะ
อ๋อมึงออกไปดิ
เอาชื่อซีโดมาใช้อีกละ
เอาโทษที
ทำไมครับ ก็ที่โรงเรียนมันชอบพูดว่าสีบอสกันครับ
ช่วยไม่ได้ ไป ไอคนอยู่ไหนวะ
ก็
ปิดทางออกโทษทีปิดทางน้ำไหล
อันนี้เราจะไม่มีพวกนะครับ เราต้องอยู่ไกลๆนะครับ 3 2 1 วิ่งครับ
ว้า
ไอ้ปังอย่าหนีใครฮะ ใครหนีปักฟ้าครับ ตัวคงโปยคงอย่ามายักแมมยักแมม โปยคง กับ โปยโปยใคร
ปองปอง ปอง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 
ไอ้สเลนเดอร์แมน
เย้ เย้เย้เมื่อกี้
บ้าครับ
ปอง มึงไม่เนียนว่ะไม่เนียนว่ะ
โอ้ย
ปอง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 กองปองกองวายตายแล้วกู
อะไรบางหาตังอะไรพี่พลด้วยอะไรครับ ไอ้พลครับไอ้พลไอ้พล
ไม่ออกโว้ยบักหมามันอยู่นั่นโน่นโตดับยืนได้ เดี๋ยวปล่อยกองปล่อยกองปล่อยกอง
โปยคงโปยคงอย่าไปยักแมมยักแมม
ปล่อยกอง มึงอ่ะโอ้ยได้ยินมาไง
อะไร
มึงมันเกนจงเกนตีอะไรมึงน่ารำคาญโว้ย
ก็ลงไปด้วยดิ ไอ้
กูฮึดแล้วกูฮึดแล้วกูฮึดแล้วโว้ย เรามาคำหยาบขอไปอยากโทษกูด้วย
เจอตัว เจอตัวเดียวกูใช่ไหมตอนแรกไอ้คนเลย
เราเก็บกูคุมคนทางมึงดูเองแหละ ปองปองปอง
คนไทย
ยิงปืนเอ้าโอ้ยมันเอาปองปองเอ้าปองปองหาย
เดี๋ยวคนไทย
ปองปอง
คนไทยสู้ครับคนไทยสู้ครับ
ปอง
ไอ้มาโปง
คนถ่ายสู้อย่างเดียว
มาโปงโปง
ปองปองเอ้า
โปงโปงไป
ปอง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 ยิงปืนดังปองเอาหายไปไหนวะมึงวาร์ปได้เหรอวาร์ปได้เหรอนี่
ละเดี๋ยวตายแน่นอนไอเนี่ย โปงโปงโปงยักแมมยักแมมยักแมม
นี่ ปล่อยกองปล่อยกองนี่อะปกอะปกนี่กระปกกระปกโอ้โหตอนนี้ผมใกล้ตายแล้วครับเหลือครึ่งเหลือครึ่งโอ้โหรีบ
อย่ามายักแมม ยักแมมยักแมม ยักแมม
regen เลือดให้ผมด่วน เอ้ยเอ้ย
ไปครับว่าชนะอีกแล้วนะว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้เอ้ยอย่าเพิ่งครับ
ตายเฉย โถเกือบ
อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
ใครวะ บ๊ายบายหมูบ้า หมูบ้ามานี
กดคลิปจ่บคลิปสิครับ
เออ